ครับ
ชื่อดิวครับ
วันนี้จะทำอะไรครับ
มาเปิดรถ Fortuner ครับ
เปิดให้ดูใช่ไหม
ใช่ครับ
เรียนไปกี่นาที เอ๊ะ เมื่อวานก็เรียนใช่ไหม
ใช่
จริงเราไม่ได้เรียนนะ เรานั่งฟัง
นั่งฟังเฉยๆได้
นั่งฟังเฉยๆนะ แล้วทำได้ใช่ไหม ทำไมถึงทำได้เพราะอะไรครับ เพราะอาจารย์สอนดีใช่ไหม
ฟังเลย
อาจารย์สอนดี อันนี้ Fortuner นะครับ ตัวรุ่นเอ่อรุ่นใหม่ มันจะลองไหมวะเนี่ย เฮ้ยเมื่อวานรถไม่ลองนะใช่ป่ะ
ไม่ลอง
เออ แปลกมากเลยอะ งง
กุญแจมันอยู่ข้างในด้วย
จริงเหรอ เก็บไว้เหรอ
อืม
โอ้ย สุดยอดมากเลยอะ ดังกรึบเลยอะ จะเปิดเลยมั้ง อย่า อย่าเปิดเลย เดี๋ยวมันร้อง
กุญแจไม่ได้เอามาด้วย
อ่า ใช่ เดี๋ยวมันร้อง เป็นไงมั่ง เปิดยากไหม
ไม่ยากครับ
อายุอะไหรปีนี้
อายุยี่สิบครับ
เป็นช่างอะไรมาก่อนไหม
เป็นตอนนี้เรียนช่างไฟฟ้าอยู่ครับ
เคยเป็นช่างกุญแจไหม
ไม่เคยครับ
แล้วเรา เรา เราเปิดง่ายๆอย่างเงี้ย เรารู้สึกงงไหม ทำไมมันง่ายจังวะ
งงอยู่
งงใช่ไหม แล้วตอนนี้พ่อบอกจะเรียนทำกุญแจเนี่ย เรา เราได้คุยกับคนในบ้านไหม พ่อแม่คุยกันไหมว่า เออ พ่อจะเรียนทำกุญแจนะลูกนะ อะไรอย่างงี้ไหม
คุยครับ
เราก็เรียกคุยกันนะเนาะ
อ่า
แล้วเรารู้สึกว่าทำกุญแจมันยากไหม
ก็
ก่อนหน้านี้
ก่อนถ้าก่อนยังไม่ได้เคยนั่งฟังก็ยากครับ
ตอนนี้ไม่ยากเนาะ
ง่ายครับถ้าฟังแล้วเข้าใจ
ใช่
ก็ทำง่ายก็เหมือนเรียนที่เรียนอยู่นั่นแหละ
เออ ผมก็ว่าเหมือนกัน ช่างไฟสำหรับผม ผมว่ายากนะ มันไกลตัวมากนะ
แต่ว่านั่งฟังถ้าเข้าใจก็ไม่ยาก
นี่เรานั่งฟังเฉยๆนะ สบายเลย ไม่ได้ทำเลยนะ
ไม่
นั่งฟังเฉยๆเนี่ยนี่คนนี้นั่งฟังเฉยๆ
นั่งฟังเฉย
ที่ฟังแล้วเข้าใจเพราะว่าอาจารย์คมเดชพูดสอนดี <laughs> จริงไหม
จริงครับ
จริงครับผมสอนดีพูดเข้าใจง่าย
พูดเข้าใจง่าย
ใช้คำศัพท์ง่ายๆ มีเล่นบ้างตลกบ้าง โอเค เดี๋ยวเราไปเรียนไปดูพ่อทำกันต่อนะ ขอบคุณมาก
ครับ